สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์ทุกผู้ทุกคนสามารถรับชมรับฟังได้ ในส่วนนี้เราจะนับตามโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าตามโหราศาสตร์ไทยคุณอยู่ในลัคนาราศีอะไรสามารถเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะช่องเราต้องขออนุญาตบอกกับทุกๆคนนะคะ ว่าตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์ เป็นผู้อ่านไพ่และเป็นผู้ส่งสารกับคุณผ่านหน้าไพ่นะคะ จะพยายามดึงดูดพลังงานด้านดีอะไรที่เป็น energy ลบๆผ่านหน้าไพ่โบจะให้คำแนะนำไปโอเคนะคะ ในส่วนนี้ต้องขออนุญาตย้ำกับทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ และสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว อะไรที่ดีๆ ดึงดูดไปให้หมดอะไรที่ไม่ดีต่อใจไม่ต้องเอาไปนะคะ เราจะดูเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ลง detail ให้ 3 สถานะเลยนะคะ คนโสด คนคุยไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่เนาะในส่วนนี้ค่ะจะมีผลครอบคลุมในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะเริ่มที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภกันก่อนเลยนะคะ ขอเช็คสถานการณ์ก่อนหน้านี้หน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะการงานการเงินโชคลาภของคุณก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่10เหรียญเลยก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาเนาะเหมือนตัวของคุณเองอะค่ะ ให้ความสำคัญกับครอบครัว ให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง แล้วก็ความสุขของครอบครัวเป็นหลักเลยนะโบแอบเห็นในลักษณะของการเงินที่ก็โอเค การงานก็ดีนะคะ ใครที่ ก่อนหน้านี้นะคะที่ไปเจอนะคะช่องทางบางช่องทางที่ทำให้ตัวเองเกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเกิดขึ้นเนี่ย เหมือนจะมีการสานต่อในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เพราะไพ่ Four of Wands ขึ้นสี่ไม้เท้าขึ้น นั่นหมายความว่าเดือนมิถุนายนเนี้ยมันจะต้องมีอะไรลง detail ต่อจากช่วงเดือนที่แล้วแน่ๆเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในช่วงนี้ค่ะชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ การงานไพ่ใบแรกขึ้น Two of Cups เลยนะคะ มีสิ่งที่คุณชอบนะคะ แฝงไปกับการทำงานนะคะ หรือพูดง่ายๆเหมือนกับว่าช่วงจังหวะชีวิตของคุณนะคะกำลังทำให้คุณได้เจองานที่คุณรัก หรือสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบแล้วทำเงินได้นะคะ บางผู้บางคนเชื่อเรื่องจังหวะชีวิต เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็น มีหลายๆคนไปบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานขอให้ประสบความสำเร็จจากตรงนั้น ประสบความสำเร็จจากตรงนี้ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่เมตตา ซึ่งมันเป็นพลังงานดีๆนะคะ ช่วงระยะนี้ชาวราศีกันย์ค่ะ มีเมตตามหาเสน่ห์ในตัวสูงมาก เพราะหลายๆคนอาจจะไปลงหน้าทองมาหรือเปล่านะหน้าทองหรือไปลงสาลิกาหรืออะไรใดๆนะคะ ไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเองมีเมตตามหาเสน่ห์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ พูดจาอะไรก็มีแต่คนรักคนเมตตานะในช่วงระยะนี้โดยเฉพาะคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือแม้แต่คนที่เป็นนายตัวเองนะคะ ช่วงระยะนี้โชว์ความสามารถของตัวเองได้เต็มที่ไม่ว่าจะบริวารหรือคนรอบตัวค่ะ ยอมรับความสามารถในตัวคุณ ซึ่งทำให้งานของคุณส่งผลไปทางด้านดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนายตัวเองทำฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นลูกจ้างก็ตามนะคะ ดูเหมือนจะเป็นที่รักที่ชื่นชอบของคนรอบๆตัวนะ ไม่ต้องกลัวเลยถ้าเกิดว่าใครคิดร้ายคิดไม่ดีเนี่ย ผลกรรมหรือสิ่งที่ไม่ดีสะท้อนกลับไปที่เขาแน่ๆนะอ่ะเรามาดูในส่วนของเรื่องของโชคลาภการเงินกันบ้างนะคะ โชคลาภทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีกัน โชคลาภทางการเงินนะคะ ด้วยไพ่ขึ้นในลักษณะที่ค่อนข้างดีนะ ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองช่วงระยะนี้นะคะ โบแอบเห็นว่าเหมือนจะส่วนใหญ่แล้วเนาะดูเหมือนกับว่าเงินเนี่ยน่าจะหมดไปกับการเข้าสังคมไหม นะเข้าสังคมปาร์ตี้สังสรรค์อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่าตัวของคุณนะคะพยายามเอาตัวเองออกไปข้างนอก หรือพยายามแบบทำให้แบบว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะ ช่วงระยะนี้น่าจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคม หรืออาจจะหมดไปกับการแบบการดูแลครอบครัวนะคะการดูแลครอบครัวการดูแลตัวเองการให้ความสำคัญกับตัวเอง และบางผู้บางคนอาจจะแบบว่ากลางคืนไปปาร์ตี้ไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆคือแบบว่าดูเหมือนกับว่าเงินนะมันเข้ามือซ้ายออกมือขวาแหละนะออกแนวตึงๆไหมก็มีตึงๆบ้าง แต่ก็ยังแหมเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นะคะ เรื่องการเงินนะคะของชาวราศีกันเนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันไหมถ้าถามหาโชคลาภอะไพ่มันยังไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ มันแอบบอกในลักษณะที่ว่าเหมือนคุณจะปรนเปรอตัวเองในช่วงระยะนี้นะคะ อาจจะมีเข้ามาแต่ก็มีเข้ามือซ้ายออกมือขวาอะไรประมาณนี้นะทีนี้ไหนเราขอดูไพ่แนะนำหน่อยว่าไพ่แนะนำอยากจะบอกอะไรชาวราศีกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภกันบ้างนะคะ โอเค ภาคภูมิใจความเชี่ยวชาญโบว่าเงินของคุณส่วนใหญ่แล้วมาจากงานที่ คุณชื่นชอบ หรืออาจจะมาจากการงานแล้วส่วนใหญ่เนาะเรื่องของการเงินเนาะหลายๆคนเอาเงินไปลงทุนกับสิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะพัฒนาตัวเองเช่นการเรียนนะคะ ไปเรียนตรงนั้นเพิ่มไปเรียนตรงนี้เพิ่มให้ตัวเองมีความรู้นะคะ ให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ ชีวิตของคุณช่วงนี้โกน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือเปล่านะโชคลาภบางผู้บางคนอาจจะไม่ได้เสี่ยงโชคเลยด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่นอย่างตัวโบ ก็เป็นคนเกิดราศีกันเนาะถามว่าโบได้เสี่ยงโชคไหมน้อยมากนะช่วงระยะนี้ไม่ค่อยไปโฟกัสเรื่องของโชคลาภแต่ถ้าถามว่ามีเข้ามาไหมมีนะคะ มีเข้ามาแบบหลากหลายช่องทางนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางนั้นนะ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ลูกชายเข้าบ้านมาพอดีแล้วน้องหมามันเห่า นะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันดูเหมือนกับว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้วเงินคุณจะมาจากช่องทางทางการลงทุนที่เกี่ยวกับข้องกับการลงทุนให้ตัวเอง หรือการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานซะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภก็อาจจะมีเข้ามาปะปายแต่ก็ไม่ได้อยากให้ไปโฟกัสที่มันเนาะประมาณนี้นะคะในส่วนนี้ใครที่ดูนะคะ อยากจะดูเป็นการส่วนตัวเนาะใครอยากจะดูเป็นการส่วนตัวเอาวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ มาดูเป็นการส่วนตัวโดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เรื่องราวของความรักกันบ้างนะคะ ในส่วนของความรักค่ะจะมี3 part ด้วยกันนะคะ จะเป็น part ของคนโสดคนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็ part ของคนมีคู่เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ ในส่วนของคนมีคู่คนโสดกันก่อนเนาะคนโสดค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้คนโสดชาวราศีกันเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะของคนโสดนะคะ ชาวราศีกันเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อกี้อุบัติเหตุนะน้องหมาวิ่งป่วนกันไปหมดเลย <laughs> คนโสดค่ะชาวราศีกันย์โอ้ คนโสดน่าจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่เหมาะกับเรื่องของความรักหรือเปล่านะช่วงระยะนี้รู้สึกว่าชอบไปเจอแบบรักทางไกลชอบไปเจอคนมีเจ้าของก่อนหน้านี้นะเจอคนมีเจ้าของเจอรักทางไกลบ้างเจอคนแบบ ไม่มาแบบจริงจังบ้างหรืออะไรบ้างทำให้ตัวเองรู้สึกเบื่อนะแล้วถามว่ารอคอยไหมก็ยังมีความรู้สึกว่า <coughs> ต้องสู้กับมันแหละต้องเจอสักคนต้องมีสักคนแหละที่เล็งเราอยู่นะยังมีความหวังอยู่แต่ก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาอาจจะเจอในลักษณะนี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนโสดที่มันไม่ได้โสดแบบ 100% ก็ได้เพราะว่าไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่าบางผู้บางคนก็ยังรอคอยคนคุยนะคะบางผู้บางคนรอคอยการกลับมานะคะของใครบางคนนะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะในพลังงานช่วงเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับชาวราศีกันคนโสดจะเป็นอย่างไร คนโสดค่ะชาวราศีกันเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรไพ่ขึ้น The Star นะคะ โอ้ไพ่ขึ้นดีอ่ะคนโสดชาวราศีกันช่วงนี้คุณมีเสน่ห์คุณมีเสน่ห์มีแต่คนวิ่งเข้าหาคุณมีแต่คนอยากเข้ามาหาคุณมีแต่คนอยากทักอยากทายคุณอยากเจอคุณอยากจะแบบว่า มอบความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณดูเหมือนกับว่าคุณมีคนบางคนอยู่ในใจอ่ะมีคนที่คุณชอบอยู่ในใจแล้วแต่ว่าคุณยังไม่ได้แสดงออกให้เขาได้เห็นมากนักนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณคุยกันก่อนหรืออาจจะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งร่วมกันมาก่อนแล้วก็ได้คุณดึงดูดเขาค่ะคุณดึงดูดเขาแล้วคุณก็ดูแบบมีเสน่ห์นะคะในสายตาเขามากๆอันนี้ต้องบอกแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าคนโสดช่วงนี้มีความใจฟู มีความใจฟูนะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่าเหมือนคุณดูแบบ คุณดูมีอะไรบางอย่างแต่ว่าด้วยความมีอะไรบางอย่างเนี่ยคนที่เข้ามาก็ดูมีอะไรเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะว่าในส่วนของคนโสดนะคะคนโสดของชาวราศีกันอย่างที่โบบอกอ่ะมันมีความโสดที่มันไม่โสดอ่ะอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูใน part ของคนคุยกันด้วยแล้วนะ กันด้วยแล้วกันนะคะนะโอ้พูดผิดพูดถูกนะ เฮ้ยนะช่วงนี้นะรู้สึกเหมือนตัวเองแบบพลังงานในลักษณะนี้เหมือนกันเพราะเป็นคนเกิดราศีกันเหมือนกันนะ อ่ะไหนขอดูหน่อยนะคะว่า ชาวราศีกันค่ะจะมีคนเข้ามาไหมนะคะช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ โอเค โอเค โอ้มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามานะคะคนคนนี้อาจจะเกิดราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะธาตุลมได้นะคะจริงๆมีทุกธาตุเลยกันมีเข้ามาทุกธาตุเลยคุณไปดูแล้วกันว่าเขาคือใครแต่ตัวเลขในชีวิตของเขาติดเลข4เยอะๆนะติดเลข4เลขเบิ้ลเยอะๆบอกได้แค่นี้เลข4เลขเบิ้ลเยอะๆนะคะอาจจะไปโฟกัสที่วันที่เขาเกิดได้ทะเบียนรถได้ทะเบียนบ้านได้เลขท้ายเบอร์มือถือยังไงก็มีเลข4 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ confirm ให้นะในชีวิตเขายังไงก็มีเลข4เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายวันที่เกิดนะคะทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะคะอ่ะประมาณนี้แหละมันมีความเป็นเนื้อคู่คุณนะแต่คุณสกรีนสแกนให้ดีๆนะว่าคนนี้เขา เขาไปเลิกกับคนของเขาหรือยังหรือเขาห่างหายจากคนของเขาหรือยังเพราะคนคนนี้เขามาเหมือนให้อยากให้ความจริงจังกับคุณนะคนคนนี้รักตัวเองมากมีความเป็นตัวของตัวเองสูงอยากให้ความจริงจังอยากให้ความชัดเจนจากคุณแต่คุณ ต้องสกรีนให้ดีๆนะคะว่าคนคนนี้เขามีใครหรือเปล่า นะเขามาด้วยความชื่นชอบมาด้วยความมี passion กับคุณคนนี้อาจจะมีอักษรชื่อที่ติดตัว M ได้นะ MW นะคะ MW ตัว X อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะอาจจะเป็นตัว I อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอักษรชื่อของเขาลองดูนะคะในส่วนนี้นะแต่ดูเหมือนกับว่าเขาชอบคุณเขาอยากเข้าหาคุณเขามองว่าคุณคือภาพอนาคตแหละมันใช่แหละแต่ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อนก็ได้หรือคนที่เคยหายกันไปจากชีวิตคุณได้หรืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาก็ได้แต่โบได้กลิ่นของความแบบมันคุยกันแล้วว่ามันเคยแบบได้คุยกันแล้วแต่แบบมันหายไปหรือแบบมันมีการแบบ on on off off อะไรแบบนี้ก็ได้อย่างที่โบบอกไว้ไปคุยไปดูในส่วนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเพิ่มเติมด้วยนะคะอันไหนขอดูไพ่แนะนำหน่อย ไพ่แนะนำอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันคะสถานะคนโสดเนาะคนโสดอย่างที่โบบอกว่ามันเป็นดวงรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าอยากจะดูเป็นการส่วนตัวให้เป็นดวงของคุณเลยไปลง detail ไปลงคำถามในสิ่งที่อยู่ในใจหรืออะไรใดๆที่อยากรู้เรื่องอื่นๆนะคะดูเป็นการส่วนตัวมันได้เจาะลึกมากกว่าในการ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาสอบถามคิวกันได้นะคะค่าดูเริ่มต้นที่199นะคะอ่ะในขอดูไพ่แนะนำเพิ่มเติมค่ะไพ่แอบบอกนะคะว่าในส่วนของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ อยู่ๆเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบรู้สึกแบบผูกพันอะหรืออาจจะคุณเคยผูกพันกับคนนี้มาก่อนก็ได้หรือมีเหตุอุบัติเหตุให้เขาต้องอุบัติเหตุให้เขาต้องได้ออกไปจากชีวิตคุณอยู่ๆเขาก็กลับมาอะไรแบบนี้ก็ได้มันมีการขอร้องให้กลับมาทำงานในความสัมพันธ์หรือมีการอยากจะกลับมา ได้รับความอบอุ่นจากคุณนะคะเพราะคุณดูเหมือนแบบบ้านดูเหมือนครอบครัวเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น คิดให้ดีๆว่าการกลับมาของเขาวิเคราะห์ให้ดีๆว่าการกลับมาของเขาเขามาคนเดียวหรือเขาพ่วงอะไรมาด้วยนะไปสแกนดูให้มันดีๆนะคะสำหรับชาวราศีกันเนาะในส่วนนี้นะอ่ะประมาณนี้นะคะในส่วนของคนโสดอย่างที่บอกว่าเอาวันเดือนปีเกิดของตัวเองมาดูเป็นการส่วนตัวจะให้ความแม่นยำมากกว่าการดูโดยรวมแบบนี้นะคะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะที่สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะของชาวราศีกันในช่วงเดือนมิถุนายนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวราศีกันหรือเป็นชาวราศีกันเองก็ดีนะคะ ดวงครั้งนี้เป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคนโสดชาวราศีกันนะคะที่มีคนคุยมาดูต่อในส่วนนี้ได้นะอ่ะขอดูหน่อยนะคะว่าพลังงานก่อนหน้านี้ของชาวราศีกันในสถานะของคนคุยไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร คุณได้เจอกันแล้วเนาะได้เจอได้มี เหมือนแบบจะจริงจังเหมือนจะชัดเจนให้กันแหละแต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันเหมือนคุณทำงานในความสัมพันธ์คนเดียวหรือเปล่าคุณอยากขอเขาเป็นแฟนอะ โบเห็นในลักษณะที่ว่าเหมือนคุณคิดว่าคนนี้ใช่คุณอยากปักหมุดความสัมพันธ์ที่คนนี้อยากขอเขาเป็นแฟนอยากขอเขาเป็นตัวจริงนะคะกำลังรอคอยนะคะการตอบกลับจากเขาอยู่แบบนี้ก็ได้นะคือคุณมีความรู้สึกว่าคนนี้มันใช่อะอยากปักหมุดอยากลงอยากตอกเสาเข็มอะอยากตอกเสาเข็มอยากสร้างบ้านอยากสร้างนู่นสร้างนี่กับเขาอะแต่ว่าไพ่มันแอบบอกในลักษณะที่ว่าเหมือนเขายังนิ่งอยู่หรือเปล่านะก่อนหน้านี้นะอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคุณรู้สึกว่าเขามาด้วยความบังเอิญน่ะเขามาด้วยความบังเอิญแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะลึกๆแล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วคุณอยากจริงจังกับเขาอะแต่ว่าคุณต้องหยุดก่อนหยุดเพราะว่าเขาอาจจะแบบนิ่งเกินไปเพราะว่าเขาอาจจะดูคีปลุกหรือว่าเขาอาจจะดูเจ้าชู้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าสถานการณ์ในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรนะคะ มิถุนายนได้ไพ่เหรียญอีกแล้วนะ ไพ่เหรียญคุณรอคอย นิ่ง เงียบ โอ้ คุณอาจจะ action เข้าหาเขาก่อนหน้านี้เมื่อช่วงก่อนหน้านี้เนาะอาจจะ action เข้าหาเขาแสดงให้เขาเห็นว่าคุณชอบเขามากคุณปลื้มเขามากคุณต้องการเขามากใดๆก็ตามแต่เขาไม่ได้ตอบกลับมาใช่ไหม เดือนนี้เดือนมิถุนายนมันก็เลยออกแนวแบบเป็น feeling ที่แบบว่าคุณมีความรู้สึกว่าโอเคฉันจะอยู่ในจุดของฉันฉันจะรอคอยคำตอบจากคุณละกันต่อให้มันจะเป็นคำตอบแบบไหนก็ตามคุณเชื่อในเรื่องของจังหวะชีวิตเขาว่าถ้าคุณนิ่งไปถ้าเขาใช่เดี๋ยวแม่งก็กลับมาเองนะใช่ไหมถ้ามันใช่เดี๋ยวก็กลับมาเองถ้าเขาใช่เดี๋ยวเขาก็กลับมาเองแหละอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าสิ่งที่หน้าไพ่บอกนะตอนนี้โบเห็นในลักษณะที่ว่าถามว่าคุณรอเขาไหมคุณรอค่ะคุณรอคำตอบว่าเขาอยากจะจริงจังอยากจะชัดเจนกับคุณไหมแล้วสิ่งที่คุณ take action ไปอ่ะ มันจะได้คำตอบมาเชิงลบหรือเชิงบวกแต่ไพ่ออกแนวที่เขาอยากให้คุณมีความหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู react ของเขาไหมไปดูกันว่าวันนี้นะในส่วนของ ผู้ที่เข้ามาดูนะคะชาวราศีกันหรือแม้แต่คุณโอ้ขออภัยค่ะหรือแม้แต่คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวสองชาวราศีกันเองก็ดีนะคะไหนขอดูหน่อยว่าพลังงานของคู่กรณีชาวราศีกันคือใครและคิด โอ้โหสับไพ่ยังไงเนี่ยทำไมกระจุยกระจายขนาดนี้นะคะเขาคิดและรู้สึกกับชาวราศีกันยังไงนะคะ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นกับคำตอบอะเพราะว่าเห็นหน้าไพ่ของคุณแล้วมันแบบ มันมีแต่เหรียญมันมีแต่ความหวังมันมีแต่แบบอะไรที่มันแบบมันเป็นความหวังทางด้านดีทั้งนั้นเลยคุณมองโลกในแง่ดีมากเลยชาวราศีกันนะ อ่ะเขาคือใครเขาอาจจะเกิดราศีมีนกรกฎพิจิกได้มิถุนได้นะคะมิถุนตุลกุมได้ความเป็นธาตุลมได้นะคะมีความเป็นราศีมังกรได้นะคะ หนักๆไปที่ธาตุน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะมีนกรกฎพิจิกมิถุนตุลกุมราศีมังกรได้นะคะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์อะไรแบบนี้ได้อาทิตย์อังคารพุธอะไรแบบนี้ได้นะคะพลังงานของเขาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะบางผู้บางคนกำลังดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือถ้าไม่ใช่คนที่อายุน้อยกว่าคนคนนี้อาจจะมีวุฒิภาวะนะความเป็นผู้ใหญ่น้อยอ่ะน้อยกว่าคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวอาจจะเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์หรืออาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะขี้วีนขี้เหวี่ยงนะคะหรืออาจจะหมายความว่าถ้าไม่ใช่ในส่วนนี้เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดการคุยกันต้องมี connection กับคนเยอะๆนะคะต้องทำงานอยู่บนอารมณ์ของคนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะบางคนมันมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตค่ะนะบางผู้บางคนมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตชัดเจนคนคนนี้อยากจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณบางผู้บางคนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกมีบุตรแล้วได้หรืออาจจะหมายความว่าเขามี passion กับคุณเขาอยากมีครอบครัวกับคุณเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณอยากมีลูกอยากแบบ อยากเริ่มต้นกับคุณนะคือไพ่มันออกมาในลักษณะที่ดีคนคนนี้ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอยู่นะคะด้วยไพ่6ถ้วยมันแอบบอกในลักษณะที่ว่าบางผู้บางคนเนี่ยให้สถานะกันแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะเขารู้สึกและรับได้จากสิ่งที่คุณเคยบอกเขา เขารับได้นะคะเขารับมันไว้เขารับได้และสิ่งที่เขา action อยู่ตอนนี้มันอาจจะเป็นการที่สื่อสารเชิงที่แบบเขาอาจจะหึงจับผิดสังเกตจับผิดคิดลบหึงหวงคุณอยู่แต่เขาไม่บอกเขาไม่พูดก็ได้เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขามี passion กับคุณและสิ่งที่มันบ่งบอกถึงตัวเขานะตอนนี้ไพ่มันแอบบอกในลักษณะที่ว่าเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณบางผู้บางคนถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบไปเขาอยากไปง้อคุณนะคะ เขาอยากง้อเขาอยากพูดอยากคุยอยากลง detail เรื่องความรู้สึกกับคุณนะคะแต่มันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันติดอะไรก็ไม่รู้ในที่เนี้ยนะมันอาจจะติดตรงที่ว่าคุณอาจจะดูแบบว่านิ่งเกินไปหรือเปล่าหรือสองคุณมีความรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะ move on ไปแล้วหรือเปล่าคุณไม่สู้หรือเปล่าคุณ move on ไปหรือเปล่านะคะเขาก็เลยแบบ แรงละละไล่ลังอยู่ว่าจะทำแบบนี้ดีไหมอะไรแบบนี้ก็ได้ทีนี้เรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะของชาวราศีกันเนาะชาวราศีกันค่ะเรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนทุกคนดวงนี้เป็นดวงรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะอะไรที่ดีๆดึงดูดไปอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไปแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะกับหน้าไพ่เอ๊ะคุณโบมันเอ๊ะมันใช่มันมันอื้ออยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะแนะนำให้ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาค่าดูเริ่มต้นอยู่ที่199นะคะดูแบบไม่จำกัดคำถามนะคะตามตารางคิวจะอยู่ที่399ส่วนใครที่รอไม่ได้คุณโบใจร้อนเหลือเกินโบรับเคสด่วนวันละ1ท่านนะคะ โทรคุยหรือ video call แบบไม่จำกัดคำถามเช่นเดียวกันนะคะจะอยู่ที่599นะคะปะไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ relax ค่ะ ปล่อยสบาย ปล่อยสบายเห็นไหม คุณก็ปล่อยสบายแบบสบายเกินน่ะนะ <laughs> เดือนมิถุนายนเนี้ยนะ มันเป็นแบบ Wheel of Fortune ไง เข้าใจไหม มันก็สบายสบาย หาเวลานะ หาเวลา พลังงานคุณดีนะ โบมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ให้มันเบาไว้ก่อน ให้มันเบา อย่าพยายามแบบ รีบเร่ง เป็นแฟนกันไหม เป็นนั่นกันไหม เป็นนี่กันไหม ค่อยๆทำงานในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ เขามองว่าคุณคือคนในชีวิต คุณก็มองว่าเขาคือคนในชีวิต เพราะฉะนั้นทำทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ให้มันเบานะคะ บางผู้บางคนเขาอาจจะเพิ่งเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้เลย อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เวลาเขา ให้เวลาเขา ไพ่บอกว่าหาเวลา เพราะฉะนั้นอาจจะหมายความว่าเขากำลังหาเวลาให้คุณอยู่ คุณก็ให้เวลาเขา มีสเปซให้กันและกัน ต่างคนต่างรีแลกซ์ในความสัมพันธ์ โอเคไหมนะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง มีแนวโน้มในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าใดๆแล้วมันก็ไม่ได้จะตรงกับทุกคน ย้ำว่ามันเป็นดวงรวมไม่ได้เป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะคะ อย่างที่บอกว่าอยากจะดูเป็นการส่วนตัว อยากจะรู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหม เป็นคู่กันแบบไหน และตัวคุณกับตัวเขาอยากลง detail เรื่องความสัมพันธ์ อยากรู้ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ยังไง ใครเข้ามาหรืออะไรใดๆ คุณต้องเลือกใคร ต้องทำอย่างไรนะคะ แนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อที่สถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันเลยนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันค่ะ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีกันคนมีคู่สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะ คนมีคู่ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะ ชาวราศีกันไพ่ Judgment ขึ้นนะคะ ตามด้วย King Cups นะคะ ขอวางไม่สวยนะคะ เหมือนคุณนะมีความรู้สึกว่าคุณมีความลับนะ คุณมีความลับ ลับไม่ใช่รับ ลับ ทั้งลับทั้งรับหรือเปล่า นะ <laughs> นะ มีความลับมีความรับเงินรับทอง คุณอาจจะแบบว่ามีความลับเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกับคู่ครองคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคุณมีความลับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในตัวคุณหรือบางผู้บางคนนะมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถบอกคู่รักคู่ครองของคุณได้นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ เหมือนคุณกำลังทำอะไรบางอย่าง เหมือนคุณกำลังวางแผนอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเองแบบเงียบๆนะ อ่ะไหนขอดูหน่อยนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณนะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีการขัดแย้งกันชั่วครั้งชั่วคราวนะคะในช่วงระยะนี้ มีความรักสามเศร้าเกิดขึ้น มีรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะไพ่มันแอบโฟกัสในลักษณะที่ว่าอาจจะเจอความผิดหวังนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือ ถ้าจะใช้คำว่าความผิดหวัง อาจจะไปคาดหวังกับคนที่คุณรักมากเกินไปก็ได้ เช่น คาดหวังว่าเขาจะเอาเงินเอาทองมาให้คุณ คาดหวังว่าเขาจะเปย์คุณ คาดหวังว่าเขาจะดูแลคุณ แต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่หวังแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะหมายความว่าคุณคาดหวังว่าแฟนของคุณจะเข้าอกเข้าใจคุณใน บริบทนี้บริบทนั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการโบเห็นในลักษณะที่ว่าคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดีขึ้นหรือต่อให้มันไม่ดีขึ้นก็ขอให้มันไม่แย่แค่นั้นเอง นะคะคุณมี energy ดีๆอยู่บางผู้บางคนดูดวงหนักมากช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูดวงหนักมากหรือบางผู้บางคนถึงขั้นแบบมีเคสที่มีคนเข้ามามีความลับกับคู่กรณีของคุณ ก็ได้เช่นเดียวกันมีความลับในที่นี้คือคุณอาจจะมีใครหรือใครอาจจะกำลังเข้ามาหรืออาจจะกำลังลังเลที่จะเปิดใจอะไรใดๆกับใครหรืออาจจะหมายความว่าคนคนนี้คุณเริ่มสับสนละเฮ้ยตกลงเขาใช่เนื้อคู่เราไหมเขาใช่คนของเราไหมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของ part ของคู่กรณีของคุณกันดีกว่านะคะคู่กรณีของคุณหรือคนที่คุณรักนะคะคู่กรณีหรือคนที่คุณรักเขาคือใคร และเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะสำหรับชาวราศีกันเนาะ คำทำนายในครั้งนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่าและไม่เอาไปตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆของความสัมพันธ์ของคุณกันนะอ่ะดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีคนเบื่อมีคนเบื่อมีคนแบบ ปล่อยให้จังหวะชีวิตนะคะมันทำงานไปมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันรักแค่ไหนก็นะรักแค่ไหนก็นิ่งได้รักแค่ไหนก็หยุดได้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มันเป็นตัวเขานะคะเขาอาจจะเกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกมิถุนตุลกุมสิงห์กัน พฤษภนะได้นะคะตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข8เยอะๆนะคะเลข7เยอะๆนะคะอักษรชื่อค่ะอาจจะติดตัว O ตัว R ตัว A ตัว T ตัว X นะคะได้เช่นเดียวกันนะคะอาจจะเกิดปีมะเสง ปีมะเสงอะไรอย่างเงี้ยปีงัวปีอะไร ปีฉลูประมาณนี้นะคะและอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะหรือคุณอาจจะมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยลูกคุณอาจจะ3คน2คนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้สิ่งที่โบเห็นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะตัวของเขาเองนะตัวของเขาเองคิดและรู้สึกกับคุณยังไงรักคุณค่ะยังรักยังเอ็นดูคุณอยู่ต่อให้รักยังไงนะคะความรักและความสัมพันธ์ที่เขามีให้คุณอยู่อ่ะเหมือนเขาแสดงออกกันตรงกันข้ามเลยไหมเขาแสดงออกเหมือนเขาไม่ได้รักคุณอ่ะเขาแสดงออกเหมือนเขาไม่ได้สนใจคุณอ่ะแต่จริงๆแล้วเขาสนใจคุณนะคะเขารู้ว่าเขาไม่สามารถไปไหนจากคุณได้นะไพ่แอบบอกว่าไพ่มัน Wheel of Fortune เนาะเขาไม่แสดงออกเรื่องความรักแต่เขาก็ อยากมีคุณอยู่ เขาแข็งเขานิ่งเขาเฉยจริงๆคนคนนี้เขาเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะแต่ว่า โบไม่รู้ด้วยสถานการณ์ของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณน่ะมันเป็นที่ตัวคุณกระทำเขาหรือตัวเขากระทำคุณนะมันมีความรู้สึกว่าอยากจะปล่อยเบอร์ในความสัมพันธ์นะมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ได้แบบไม่เรียกร้องไม่เรียกร้องไม่ร่ำร้องหากันและกันนะคะแล้วก็ไม่พยายามทำให้มันดีขึ้นด้วย แต่คนที่ประคับประคองอ่ะโบเห็นในฝั่งคุณนะเป็นคนประคับประคองถ้ามันใช่ก็ขอให้อยู่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามันใช่ก็ขอให้เขาดีขึ้นถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะราศีกันย์ก็ feel นี้เลยนะใช่ไหมทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันย์คนมีคู่นะคะ พิธีกรรมเนี่ยเห็นไหม มีคำนี้ใช่ไหมถ้าใช่ก็ขอให้อยู่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ออกไปใช่ไหมถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เป็นเนื้อคู่เราอ่ะก็ขอให้เขาทำอะไรสักอย่างนึงให้แบบ ให้มันดีนะอะไรที่ไม่ดีก็บางผู้บางคนมีปัญหาเรื่องมือที่สามไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาไปสลับฝั่งกันนะคะไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะเขายังมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไปได้แต่ช่วงระยะเนี้ยเขามองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาหรือแม้แต่ตัวคุณเองอะนะ มันอาจจะเป็นช่วงอุบัติเหตุรักหรืออาจจะเป็นช่วงที่ เป็นจังหวะชีวิตอะโชคชะตาบอกว่าให้ต้องตรีตรองให้ต้องคิดให้ต้องแบบทำอะไรบางอย่างเนาะให้ต้องรีบตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะแบบว่า ไม่ให้แบบลากกันไปยาวแล้วแบบว่าคิดเองเออเองอองเองอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจริงๆแล้วอะคำแนะนำก็คืออยากจะให้คุยกันเปิดแบบเปิดอกเปิดใจนะคะอย่าเพิ่งแบบเอาเรื่องในครอบครัวหรือเรื่องชีวิตของเราไปเล่าให้ใครฟังช่วงนี้ไพ่แอบบอกแบบนี้นะอย่าเอาเรื่องของตัวเองไปเล่าให้ใครฟัง นะให้เกียรติคู่ของเราแล้วก็ให้เกียรติตัวเรา นะคะบุคคลที่3อาจจะมาในลักษณะของ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนรอบตัวที่ไม่ได้หวังดีเพราะฉะนั้นอย่าให้คนกลุ่มนี้เข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตคู่ของเราเยอะ นะคะก็คุณจะแบบไปดูดวงไปอะไรใดๆที่ไหนอันนี้ก็คือความสุขความสบายใจของคุณแต่อย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ดูหลักความเป็นจริงด้วยนะคะอันนี้ฝากไว้ให้คิดสำหรับชาวราศีกันเนาะในส่วนนี้นะคะใครที่ดูแล้วมีความรู้สึกเอ๊ะ เอ๊ะคุณโบ เอ๊ะใช่เอ๊ะได้เอ๊ะแล้วยังไงต่อเอ๊ะต้องทำยังไงนะคะอยากดูเป็นการส่วนตัวเอาวันเดือนปีเกิดของคุณคู่กรณีของคุณมาดูควบคู่กันจะได้รู้จากดวงคุณและดวงเขาและณวันนี้จะได้รู้ว่าคุณเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหนซึ่งคำว่าคู่เนี่ยทุกคนมันไม่ได้มีแค่คนเดียวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคู่ที่สามารถแต่งงานแล้วไปได้รอดตลอดรอดฝั่งหรือแม้แต่เป็นคู่ที่ดี the best นะคะอยู่ด้วยกันตลอดหรืออะไรใดๆหรือคุณแบบเฮ้ยแค่เสียเวลาช่วงนี้อยากจะแบบตัดสินใจนะคะเป็นการส่วนตัวก็แนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่าลง detail ในเรื่องราวของความรักได้โดยการดูเป็นการส่วนตัวนะคะเริ่มต้นดูที่199นะคะคำถามเดียวแต่ถ้าเกิดว่าลงแบบ detail ไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่399นะคะตามตารางคิวนะแต่ถ้าเกิดว่าใครดูแบบ เฮ้ยคิวนานอะรอไม่ได้นะคะอยากจะดูแบบเคสด่วนแบบคะเคสด่วนแบบไม่จำกัดคำถามนะคะจะอยู่ที่เป็นการ video call หรือโทรคุยกันนะคะก็จะอยู่ที่40นะคะ40นาทีประมาณ40นาที 40-50 นาทีประมาณนี้แหละนะใช้เวลาไม่ได้เยอะมากนะ มันลง detail ได้เยอะกว่านะคะ จะอยู่ที่ 599 ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครสะดวกก็สามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำทุกคนยินดีให้คำแนะนำทุกบ้านนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขชาวราศีกันย์ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย